ปังเช่นกันนะครับนั่นคือหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะที่ปีนี้นะครับถือเป็นปีทองของของหนุ่มหล่อคนนี้เช่นกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าเขานะหลังตั้งแต่มาเปิดบริษัทเนี่ยบอกว่างานรุมมากนะแล้วก็มีงานนะครับทั้งประเทศไทยและต่างประเทศบอกเลยว่าปังสุดๆแล้วก็ข่าวดีนะครับหนุ่มไบร์ทนะครับได้ถอยรถคันใหม่เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วด้วยคุณผู้ชม แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับความปังหนุ่มไบร์ทยังมีต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเดินสายรับรางวัลเยอะมากนะครับล่าสุดนะครับถึงสามรางวัลคุณผู้ชมจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เมืองมาเก๊าแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับหนุ่มไบร์ทของเรานะครับได้ปกปรากฏกายคุณผู้ชมได้ลุคนี้นี่เลยชุดสูทหล่อสีขาวดูดีราวกับเทพบุตรกับรางวัลสุดปังครับ Thailand Global Star คุณผู้ชมจากนิตยสาร จี คิว Thailand อีกด้วยอามีโอกาสเจอหนุ่มไบร์ทนะครับก็ต้องไปถามมาหน่อยว่าความรู้สึกความประทับใจเป็นยังไงกันบ้างไปฟังหนุ่มไบร์ทเปิดใจดีกว่าครับ
ก็ดีใจครับดีใจอย่างที่บอกคือเขาให้เกียรติได้รางวัลเราก็อยากไปแล้วอยากรับรางวัลครับจริงๆทุกๆรางวัลที่มีโอกาสได้รับมาก่อนหน้านี้ด้วยผมก็อยากไปรับรางวัลด้วยตัวเองตลอดแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนเป็นปีที่ผมแบบจัดการกับคิวตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานรับรางวัลมากขึ้นครับตัวผมเองคือเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบที่ออฟฟิศก็ตามเดี๋ยวผมก็คงจะหามุมที่แบบวางรางวัลที่มันแบบน่าภูมิใจพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นกราฟิกให้ก่อนก็ดูเป็นไอเดียดีครับตอนนี้ยังไม่มีตู้ครับตอนนี้ทำอยู่ครับตอนนี้ทำตู้อยู่แต่รางวัลเราเก็บไว้เป็นอย่างดีครับผมถ้าอาจจะมีที่บ้านตู้หนึ่งที่ออฟฟิศตู้หนึ่งเลยน่าน่าน่าจะโอเคครับจริงๆปีนี้ให้รางวัลตัวเองไปแล้วครับจริงๆก็ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสเหมือนซื้อรถยนต์คันใหม่ให้ตัวเองคือไม่เคยไม่ได้ซื้อรถยนต์ให้ตัวเองนานมากแล้วซื้อคันแรกนี่คือเมื่อประมาณแบบ ปีหนึ่งเลยอะประมาณแบบห้าหกปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เหมือนได้ได้ได้ซื้อคันใหม่ให้ตัวเองก็รู้สึกว่านั่นเป็นเป็นรางวัลให้ตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไปด้วยแหละครับใหญ่ประมาณนึงก็ฟรีไปเหมือนกันแบบว่า ก็ต้องตั้งใจทำงานต่อติดต่องานได้ครับ <laughs> ปีหน้าตอนนี้ก็จริงๆค่อนข้างแน่นๆเลยครับจริงๆปีหน้ามันก็มีเรื่องของผลงานเพลงที่เราได้วางไว้แล้วด้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องของทัวร์ fan meeting ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคิดว่าปีหน้าสำหรับคนที่คิดถึงผลงานการแสดงก็คิดว่าน่าจะมีผลงานที่จะถ่ายทำในปีหน้าให้ได้ดูกันแต่คงจะแบบถ่ายปีหน้าคงจะได้ดูปีสองห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับจริงๆปีสองห้าก็มีบางงานที่ที่เริ่มคุยกันแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าก็เหมือนเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมตื่นเต้นที่จะทำและน่าสนุกมากๆมีงานทั้งในไทยและก็งานที่ทำกับต่างประเทศด้วยครับจากที่เห็นแบบตารางหรือว่าเห็นเห็นคิวแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าปีหน้าน่าจะแบบมีโอกาสได้ไปทัวร์หลายๆที่เลยแล้วก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปทัวร์ที่ที่มันแบบอาจจะไกลออกจากนอกเอเชียไปด้วยอะไรเงี้ยครับกำลังกำลังมองหาโอกาสอยู่ครับคิดว่าปีหน้าก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะมีเวลาที่จะได้กลับมาดูแลเหมือนรูปร่างหรือว่ามีเวลาให้กับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬามากขึ้นรู้สึกห่างเหินจาก กีฬาเหลือเกินอยากกลับไปเตะบอลอยากกลับไปต่อยมวยเยอะๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวจะกลับมาครับเดี๋ยวไบร์ทจะกลับมาแน่นอนครับไบร์ทที่เป็นนักกีฬาครับตอนนี้ไบร์ทเป็นนักนักทำงาน <laughs> ไม่ไม่หนักนะครับผมว่าผมผมชอบร้องทำเพลงเลยครับก็ไปร้องเพลงก็มีความสุขดีแฟนๆกลับก็น่ารักให้การตอบรับดีแล้วก็จริงๆการไปเตะบอลกับเพื่อนๆก็ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมันเป็นเหมือนแบตกระชับมิตรมากกว่าก็ทุกคนก็เหมือนมามา enjoy กันไม่ได้มีใครแบบโอ้โหวิ่งไล่จริงจังกันคือเตะกันสิบห้ากี่นาทีนะสามสิบนาทีไม่มีการฟาวล์กันเกิดขึ้นเลยนะครับทุกคนเล่นกันแบบว่ามิตรภาพสุดๆครับ
แล้วอย่างงานไบร์ทไบร์ทจะชวนกลัฟมาปะคะ
ครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ
อ่า
จริงๆผมว่าพอเป็นงาน home party ก็ไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายก็คิดซะว่าได้ชุดนอนก็ได้ไม่ติดเลยครับผม happy ครับดูเลยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมกรานี้ก็อาจจะมีแบบ ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างประเทศอาจจะยังยากอยู่ครับเพราะงานค่อนข้างแน่นครับอะไรอย่างนั้นใช่ใช่เราอาศัยเที่ยวตอนทำงานมากกว่าครับเหมือนเนี่ยอย่างปีล่าสุดก็ ที่ได้พาแม่เที่ยวก็ต้องขอบคุณงานทุกๆงานที่ให้ผมได้ไปต่างประเทศผมก็พาแม่ไปไปเที่ยวด้วยกันครับ
อ่าเรียกว่าเดินสายรับรางวัลนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญเมื่อกี้หล่อมากหล่อแบบว่าทะลุจอกันไปเลยคุณผู้ชมมาแล้วก็เขาได้เปิดใจนะว่าปีหน้างานเยอะมากนะมีทั้งงานเพลงงานต่างประเทศที่จะงานหนังโอ้ยเยอะไปหมดคุณผู้ชมเหมือนกับว่า
อืม จ้ะ
จะกลับมาแบบว่าเขาเรียกอะไรอะได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็พาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยนะเหมือนกับไปทำงานด้วยเที่ยวไปด้วยแล้วก็เมื่อกี้นะบอกว่าจะกลับมาแบบว่าเล่นฟุตบอลอีกโอ้ยดูแลตัวเอง
อืม ไหนขอท่าเล่นฟุตบอลดิ <laughs>
แล้วก็เขาก็ถามว่าจะมีผลงานหนุ่มกัฟหรือเปล่าแฟนๆก็ลุ้นกันนะ
จ้ะ
ลุ้นกันปีหน้าคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอ้อนกันเยอะๆอีกไม่นานเกินรอแหละใจอ่อนแน่นอนแล้วว่าเอ
ใจอ่อนแน่นอนแล้วอะ <laughs>
อ นี่เห็นปะลุคนี้คือดูดีมากคุณผู้ชม
เออ ๆ
หล่อดังดุจเทพบุตรในฝันเออ นะไอ้ไงก็ติดตามนะครับผลงานหนุ่มไบร์ทกันได้ปีหน้าดูกันตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนครับ Okay.
ครับผ ม <chuckles>